สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาใช้งานเว็บไซต์สร้างภาพด้วย AI นะครับจาก Microsoft กันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ Microsoft ก็มี AI ที่น่าสนใจนะครับ วิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิด Google ขึ้นมาอยู่นะครับ ผมก็ค้นหาคำว่า Bing นะครับ พิมพ์ Bing นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่เว็บ bing.com ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ bing.com นี่เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น Microsoft Bing แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมจะไปที่นะครับลิงก์นี้ภาพนะครับ คลิกเข้าไปที่ภาพนะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นคำว่า Image Creator นะครับอยู่ทางขวามือนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Image Creator ครับ พอคลิกเข้ามาที่ Image Creator เสร็จนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าสร้างภาพจากถ้อยคำกับ AI ก็คือให้เราใส่ข้อความลงไปนะครับ แล้ว AI ก็จะสร้างภาพให้เรานะครับ แล้วก็กดปุ่มเข้าร่วมและสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อความเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันลองสร้างภาพให้เราดูนะครับ สมมติว่าผมอยากได้ภาพนะมีเด็ก นะครับ มีเด็กผู้ชาย นะครับ ขี่ช้างโอเคนะครับ เด็กผู้ชายขี่ช้างนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมและสร้างครับ ในการเข้าใช้งานครั้งแรกเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ หรือยังไม่มีบัญชีกับ Microsoft นี่ก็คลิกไปที่สร้างบัญชีนะครับ ในที่นี้ผมมีบัญชีแล้วนะครับ ผมก็จะลงชื่อเข้าใช้นะครับ ด้วยบัญชีเลยนะครับ เป็น Gmail ก็ได้นะครับ เป็น Gmail ก็ได้นะครับ ผมก็จะลงชื่อเข้าใช้ นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้นะครับต้องการจะลงชื่อเข้าช้างไว้ค้างไว้หรือไม่ผมก็จะให้ลงชื่อเข้า ค้างไว้เลยนี่นะครับ ก็เข้ามาได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จเนี่ยจะเห็นว่าข้อความที่ผมให้เขาสร้างนี่ก็คือเด็กผู้ชายขี่ช้างนี่มันกำลังสร้างให้เราอยู่นะครับ เราก็รอนี่ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นภาพมาแล้วนะครับ เป็นเด็ก ผู้ชายนะครับ <coughs> โทษทีนะครับ ขี่ช้างนะครับ แล้วก็เลือกเอานะครับนี่มีทั้งหมด 4 ภาพนี่นะครับ ภาพช้างสวยงามนี่เป็นการ์ตูนด้วยนี่น่ารักเลยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ว่าเราต้องการจะสร้างภาพอะไรเราก็แค่ พิมพ์ข้อความเข้าไปให้มันสร้างแบบนี้แหละนะครับ หรือเราคิดอะไรไม่ออกนะครับ ว่าเราจะให้มันสร้างอะไรดีนะอย่างเงี้ยนะครับเราก็มากดปุ่มนี้ก็ได้ ทำให้ฉันประหลาดใจนะครับ คลิกไปตรงนี้นะครับทำให้ฉันประหลาดใจ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ สุ่มคำขึ้นมานะครับ ว่าจะให้สร้างซุปเปอร์แมนนั่งอยู่ที่อะไรนี่ cubicle นะครับ เมื่อปี 1930 comic เป็นภาพ comic ไหมเราก็ลองดูเนาะนะครับ ผมก็ลองกดสร้างดูนะครับ ให้มันสร้างตามคำนี้แหละนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ภาพเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นการ ทดสอบการใช้คำสั่งนะครับ ให้ AI นะครับ ทำงานตามคำสั่งหรือที่เราเรียกว่า prompt นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นว่ากำลังสร้างนะครับเนี่ย นี่มาแล้วนะครับอ๋อเป็นภาพ comic นะครับ ก็เป็นภาพซูเปอร์แมนนะนั่ง กำลังนั่งอยู่ทั้ง 4 ภาพเลยเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะมาคลิกปุ่มนี้นะครับ ให้มัน gen prompt ขึ้นมาให้เรานะครับ cute happy ชิบ้าอะไรเงี้ย pink background อะไรเงี้ยนะครับ หรือเราจะใส่ข้อความของเราไปเอง นะครับ ผู้หญิง สมมติว่าผมอยากได้ภาพ ผู้หญิงสวย นะ ผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงสวยงาม นะครับ แล้วก็เดิน อยู่บริเวณชายหาด ดูซิมันจะออกมายังไง ชายหาด ริมทะเล ริมทะเล มันจะได้ภาพยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็ลองกดสร้างดูครับ ดูซิมันจะได้ ภาพนะครับ AI มันจะเข้าใจคำนี้แล้วก็สร้างมาให้เราตามความต้องการไหมนะครับ ข้อดีของการใช้ Bing ก็คือนะครับ เราสามารถพิมพ์คำหรือว่าพิมพ์ prompt นี่เป็นภาษาไทยได้เลย นี่ได้แล้วนะครับนี่ครับ ตรงกับประเด็นเลยนะครับ เป็นผู้หญิงสวย แล้วก็เดินอยู่ชายหาดเห็นไหมครับทะเลนะครับริมทะเลเห็นไหมครับนี่ชายหาดริมทะเล นี่นะครับสวยจริงๆนะครับ <laughs> นี่ นะครับ นี่นะครับอ๋อนะครับแล้วก็เลือกเอานะครับ เราต้องการภาพไหนไปใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับสำหรับ Microsoft Bing นะครับในการ สร้างภาพ AI นะครับตาม prompt ที่เรากำหนดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับที่เรามาลองใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็จะมีเมนูสำรวจไอเดียนี่นะครับสำรวจไอเดียก็จะเป็นงานคนอื่นที่นะครับเขาสร้างไว้นะครับ เราก็ลองไปดู prompt เขา นะครับ แล้วเราก็ลองเอา prompt นั้นมาทดลองสร้างดูก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือตัวอย่าง ในเว็บของ Microsoft Bing นะครับ AI นะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของการสร้างภาพด้วย AI ก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ